ได้เนื้อหน่อยได้เนื้อหน่อย แต่ยัง
ฟันศอก
เดี๋ยวต้องไปคือโอ้
อยู่ที่ใครเติมน้ำมันมาโอ้โห
จิ้มฟัน ครับ
โดนศอกก็
ลงเลยโอ้โหหลับ
เต็มเลยหลับเอาฟันยางออกเอาฟันยางออกก่อน
แม่เจ้าครับโอ้สับศอกขวาเดียวเท่านั้นครับ
เอาฟันยางออกก่อนครับ
หล่นทันทีเลยครับ
ไม่แพ้ใครต่อไปฮะ สไนเปอร์ ศ.ศศิวัฒน์
เดินก็หาอย่างเดียวเดินก็ต่อยก็เอาล่วง
ต่อยร่วงเลยครับ ฮุกขวาร่วงเลยครับโอ้โห
กรรมการนับ หมดแล้วอาจารย์
มันหมดแล้ว โอ้ยหน้าลอยเลยครับสิงห์นนท อง
And your winner from the red corner มุมแดงครับ
สไนเปอร์เนี่ยพ่อของเขาเนี่ยเคยชกมวยมาก่อน ตอนนั้นเขาก็อยู่ใกล้ๆค่าย เขาก็เลยเอาสไนเปอร์เนี่ยมาฝาก แรกๆเนี่ยมาแค่เหมือนลองซ้อมดูใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่ปรากฏว่าพอลองซ้อมไปปุ๊บได้ลองไปชกดู ผมใช้คำว่าเขาค่อนข้างมีพรสวรรค์กับเรื่องของการชกมวย
ตอนแรก ไม่ได้ชอบครับเพราะผมว่ามัน รุนแรงครับ ว่าเห็นในทีวีครับฟันศอกกันทีเลือดกระจายเลย ครับ พอเริ่มมาซ้อมก็สนุกดีครับ ตอนแรกผมกะว่าไม่ได้จริงจังครับแบบว่าซ้อมไปเฉยๆครับ พอหลังๆมาก็เริ่มชอบครับสนุกครับ ตอนแรกผมเคยซ้อมอยู่13เหรียญครับแต่ ไม่ได้ซ้อมจริงจังครับแค่ไปแบบว่ามีเพื่อนไปก็ไปตามเพื่อนครับผมต่อยได้ประมาณ2ไฟต์ผมก็ชอบแล้วครับ เพราะมันอยู่กับครอบครัวผมก็มีเพื่อนเยอะสนุก ไฟต์แรกต่อยที่ปทุมครับต่อยกับ ซุปเปอร์เล็กแสงทองคาแก๊สครับ ผมก็ไฟต์แรกก็จะอ้วนๆหน่อย75 76ประมาณนี้น้ำหนักครับแล้วก็ต่อยผมก็ติดง้างครับ ง้างหมัดแล้วก็จะต่อยเขา
ชื่อของเขามันมาจากการที่เขาต่อยอ่ะเขาเล็งเล็งแล้วต่อยเล็งแล้วต่อย มันมาจากก็เลยเป็นชื่อสไนเปอร์ แต่ผมมองว่าชื่อเขา มันเข้ากับเขาด้วยเขามันเข้ากับสไตล์ของเขาอ่ะมันเป็น แบบวัยรุ่นหน่อย ทันสมัยหน่อย ครับ
สี่นาทีเข้าไปยืนเตะขวาต่อยขวา ขวาเป็นแข้งแล้วครับ
จริงๆแล้วชื่อเขาเนี่ยคือหิน แต่คำว่าศิลานิลน่ะมันฟังออกมาแล้วมันจะค่อนข้างดูสวยดูดีแต่จริงๆชื่อเขาก็เป็นหินนั่นแหละครับเขาค่อนข้างแข็งอ่ะมีความแข็งกระด้างของเขาอยู่แล้วก็มีร่างกายที่แบบ อาจจะแข็งกว่าคนทั่วไป
มาขยับเข้ามาครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเกาหวอเขาเป็นเด็กที่ผมใช้คำว่าเขาเป็นค่อนข้างพิเศษละกัน อาจจะถ้าเทียบกับเด็กทั่วไปแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีพัฒนาการที่ช้าหน่อย นะครับแต่ว่าพอมาชกมวยแล้วเขาทำได้ค่อนข้างดี เวลาขึ้นไปชกมวยเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยนะครับมันก็เป็นทั้ง สองมุมทั้งก็ส่วนหนึ่งก็อันตรายแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นข้อดีในการที่เราจะสู้ กับคนอื่น นะครับเริ่มมาจากว่าเขาเอามาฝากแล้วก็ได้ซ้อมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองไปชกได้ปั้มกับนักมวยทั่วไปเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ แรงเยอะกำลังดีสู้เขายากครับแต่แค่ว่าเรื่องของเหลี่ยมมวยเนี่ยเขาอาจจะช้ากว่าคนอื่นแค่นั้นเอง
ก็ ยากจนครับ ยากจนแล้วพ่อแม่ผมทิ้งผมตั้งแต่2 ขวบครับผมเรียนจบตอนป.6 แต่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ15ทำงานก่อสร้างครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนกับหน้าร้อนผมจะขึ้นหาของผักป่าครับ ผมก็เป็นคนที่อ่านออกเขียนไม่ได้ก็ไม่ค่อยมีงานอะไรให้ทำครับ แล้วเริ่มเข้ามาเป็นนักมวยตอนอายุ16 ปีครับ ก็ตอนนั้นก็สนุกครับ ซ้อมสนุกซ้อมเรื่อยๆ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนทำงานก็ถือว่า ดีกว่าเยอะครับ เพราะทำงานพักแค่กลางวันแค่ครึ่งชั่วโมงครับ ไฟแรกไปตอนแรกคือตื่นเต้นมากแล้วก็ เกร็งหมดตัวสั่นและกลัวว่าจะต่อยดีหรือเปล่าว่าไม่ดีหรือเปล่า แต่ไฟแรกคือเป็นไฟที่ดีใจที่สุดครับเพราะชนะ คือไฟนั้นคือผม พูดไม่ออกเลยครับคือแบบมันดีใจมากเลยคือ ทำงานทั้งเดือนผมยังไม่ได้แตะเงินพันเลยครับ คือได้แตะเงินหมื่นนี่คือผมดีใจมาก คือเอาตังค์นั้นไปดูแลปู่กับย่าให้แบบดีเลยครับ
ทำอะไรครับ
ฮะ
ทำอะไรครับ
ไอ้เหลือชอบผักเราเป็นช่างงัดอ่ะ
อ๋ออยากงัด
ใช่
อ๋อนี่นักวิจัยเหรอครับ
คือปกติอยู่แล้วชอบงัดแงะอยู่แล้ว
อ๋องัดแงะ งัดแงะนี่ชอบเลยใช่ไหมครับ
วิ่งธรรมดามันกระจอกไปครับนี่ ไงครับโห บอกจะเอานะ
เริ่มเลยไปเยอะมาปั๊บโอ้โหถีบแม่งคล่องสะบัดเลยเว้ยฝาไปปั๊บไปปั๊บอย่าถีบเยอะอย่าถีบเยอะ
ผมว่าที่ผมได้ครับผมว่าผมได้วินัยครับวินัย หนึ่งวินัยสองความแข็งแรง แล้วก็ผมว่ามันก็ได้หลายเรื่องครับทั้งร่างกายทั้ง เรื่องเงินนี้ผม มันได้ครับแต่ผมไม่ได้ใฝ่เรื่องนี้สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวผมต่อยครับผมก็ไม่ได้คิดเรื่องเงินครับ ใช่ต่อย ชอบอย่างเดียวครับ ถ้าให้ก็ดีใจครับแค่นั้น
ก็อยากต่อยให้ได้ถึงเวทีระดับมาตรฐานครับราชดำเนิน ซ้อมให้มากขึ้นครับ ซ้อมไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเก่ง
บางทีพัฒนาการเขาอาจจะช้าครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้การไปสู่เวทีมาตรฐานเนี่ย คือผมคงใช้ระยะเวลาให้มั่นใจก่อนว่าเขา สามารถสู้กับนักมวยที่แบบมีประสบการณ์เยอะได้ นะครับก็คงต้องใช้เวลาครับอาจจะปี2ปี3ปีแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีมันคือใจที่สู้วันหนึ่งคือเขาไปเวทีมาตรฐานได้แน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นนักมวยที่ น่ากลัวคนหนึ่งเลย
ความฝันของเราในการชกมวยมันคือเรื่องอะไรครับ
อยากเป็นเหมือนพี่ฟ้าครับ ออกช่องดังๆ ใช่ครับผมอยากขึ้นราชดำเนินคู่เอกครับ ชิงแชมป์
แรกๆก็ไม่ได้เชื่อว่าเขาจะชกมวยเก่ง แต่พอได้ชกเนี่ยเขาก็ชนะตลอด ฝีมือดีครับเป็นมวยที่เดินบู๊เดินแลกใช้คำว่าไม่กลัวเจ็บชนะไม่เคยแพ้ตั้งแต่ชกมายังไม่เคยแพ้ประมาณ 14-15 ครั้งละถือว่าเป็นนักมวยที่ ได้ไปชกที่เวทีราชดำเนินเนี่ยหรือเวทีมาตรฐานเนี่ย ผมว่าเร็วมากนักมวยบางคนอาจจะชกแบบ 40-50 ครั้งถึงจะได้ไปชกเวทีมาตรฐานแต่สำหรับสไนเปอร์เนี่ย มีคนบอกให้ไปชกได้แล้วตั้งแต่ประมาณแบบที่เขาชกตั้งแต่ครั้งที่9ที่10แล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจจนเนี่ยพอเขาชกมา 14-15 ไฟต์เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเขาฝีมือเขาถึงละ แต่ว่าก็ถือว่าเร็วมากที่ได้ไป ชกที่ราชดำเนิน
เหนื่อยไหมพี่ ไม่เหนื่อยครับ ซ้อมเหนื่อยกว่า ก็ ว่าตอนแรกก็คิดว่าเขาจะ น่าจะ ยืน เป็นมวยกับผมเยอะครับแต่ก็ ฝีมือพอๆกันครับ แค่ได้ลูกอดทนแข็งแรงเลยครับ ก็ โล่งครับโล่งเลย โล่งทุกอย่าง ไม่กดดันไม่อะไร เดี๋ยว สบายใจ สบายใจ
ศิลานิล
ต้องสอนซ้ำๆอะครับ แต่ทุกวันนี้เขาดีขึ้นเยอะ มีพัฒนาการขึ้นไวเพราะมวยอ่ะมวยคือกีฬาที่ แลกด้วยร่างกายความเจ็บปวดนะครับ มันเลยพอเจ็บมากๆบางคนมันก็จำอะนะ เขา ชอบเปิดหน้า ขนาดครั้งนี้แล้วบอกว่าอย่าเปิดหน้าฟันหักหายไปเลยฟันกระเด็นหายไปเลยครั้งนี้ปากแหว่งอีก ไม่ต้องรีบออกเน้นๆ
ไหนหยีฟันหน่อยหยีฟันหน่อย ลืมศอก หายไปที่นึงลืมบวกศอก
เราต่อยเราต้องฉลาดบ้างก็จะสอนนักมวยทุกคนเราต้องป้องเพราะว่าเราใช้ร่างกายเขาแลกเดี๋ยวร่างกายเราจะไม่ไหว นักมวยอยู่ที่ใจนะครับถ้ามีใจนี่ต่อยมวยได้ ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวอะไรขอมึงเตะกู10 ทีกูถอทีนึง2 ทีเงี้ยอันนี้นักมวยใจ มีความมุ่งมั่นและใจสู้ยังไงก็ไปได้นะครับ
ไม่ต้องมือมวยไหนอ่ะบอกทุกวันไหนมือซ้าย อีกแล้ว ก็ติดมาเมื่อกี้ไหนมือซ้ายมาชูถูกไหมของแท้ ไป20ก่อนไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กาวาวนะครับ
สัมภาษณ์คุณกาวาวนะครับ ถ้ารู้ว่าวันหนึ่งเรา ดังแล้วรวยแล้ว แผนอย่างแรกที่เราอยากทำคืออะไรครับ
เอาเงินไปดูแลปู่กับย่า
ดูแลปู่กับย่าแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ยังไม่มี
ไม่มี
ประเด็นที่มาชกมวยทุกวันนี้คืออะไร เพราะปู่กับย่าเพราะอะไรปู่กับย่าเป็นอะไรถึงจะมาชกมวยเพราะอะไรยากจนหรือยังไง ไม่มี
ปู่กับย่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดครับ
อ๋อเลยอยากทดแทนบุญคุณว่างั้นนะใช่แล้วกะเหว่าอ่ะจุดมุ่งหมายกะเหว่าอ่ะที่ชกมวยทุกวันนี้อยากเป็นอะไรอยากได้แบบไหน
มวยระดับชิงแชมป์ครับ
ชิงแชมป์ระดับไหนระดับโลกโอ้ระดับโลกเลยโอ้ ระดับโลกเลยแต่ตั้งใจนะต้องซ้อมหนักกว่านี้อีกนะ ตอนนี้ชกมากี่ครั้งแล้ว6 ครั้งอ่ะบอกก่อนไฟแรกชนะหรือแพ้ ไฟที่2ไฟที่3ไฟที่4ไฟที่5ไฟที่6ชนะนะครับโอ้โหฝากติดตามกะเหว่าด้วยนะครับผมกะเหว่าเขามีความตั้งใจที่จะหาเงินไปดูแลใคร ปู่กับย่าเลยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วลูก17แล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กะเหว่าไปให้ถึงฝันนะอ่ะ